Crime Scene ก็จัดได้ว่าเป็นสารคดีอาชญากรรมเรือธงของ Netflix ก็ว่าได้ครับ ปัจจุบันนี้ถูกนำมาเสนอแล้วถึง สี่ คดีนะครับ และนอกเหนือจากการนำเสนอเหตุการณ์อาชญากรรม และการเข้าถึงตัวของฆาตกรที่มันมีมิติมากกว่าการบอกว่าฆาตกรนั้นทำอะไรแล้วนั้น สารคดีนี้ก็ยังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเป็นอย่างมากครับ เพราะนำเสนอประวัติความเป็นมาและจุดเด่น หรือแม้แต่ความสมเหตุสมผลของสถานที่ที่ฆาตกรเลือกในการก่อเหตุได้ดีด้วยนะครับ จนทำให้สถานที่ต่างๆนั้นมีสถานะเป็นดังตัวละครเอกที่สำคัญมากไม่แพ้กับฆาตกรหรือเหยื่อเลยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอแนะนำสารคดีอาชญากรรมชุด Crime Scene จาก Netflix ดังต่อไปนี้นะครับ Crime Scene The Vanishing at the Cecil Hotel การหายตัวไปที่โรงแรมเซซิลฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก่อนนับว่าเป็นสารคดีเรื่องแรกของชุดที่ถูกปล่อยออกมาแล้วมันก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับทาง Netflix เป็นอย่างมากนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยคนไทยก็ให้ความสนใจดูสารคดีตอนนี้มากครับ มันมากซะจนขึ้นอันดับหนึ่งในสิบของการชมภาพยนตร์จากทาง Netflix ในช่วงเวลานั้นเลยนะครับซีรีส์ก็เล่าเรื่องราวของเอลิซาแลม นักศึกษาชาวเอเชียที่ต้องการอยากจะท่องโลกนะฮะ จึงไปเลือกพักที่โรงแรมเซซิลในลอสแอนเจลิส และในปลายเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ จากนั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ก็เป็น สิบเก้า วันหลังจากหายตัวไป ร่างของเอลิซาแลมก็ถูกพบในแท้งน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรมเซซิลนั่นเองนะฮะผู้พบศพก็เป็นพนักงานที่ขึ้นไปตรวจเช็คแท้งน้ำตามการขอร้องของแขกที่ร้องเรียนว่าน้ำไหลเบาและก็มีสีน้ำตาลเข้มและมีรสชาติที่แปลกครับผลจากการชันสูตรนะฮะก็ไม่พบหลักฐานว่าเอลิซาแลมเนี่ยถูกทำร้ายแพทย์จึงสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของเธอว่าเป็นอุบัติเหตุมาจากการจมน้ำนอกจากนี้นะฮะเธอยังมีประวัติป่วยเป็นโรคไบโพล่าและผลการชันสูตรศพนะฮะก็บ่งชี้ว่าเธอเนี่ยกินยารักษาอาการไม่ครบตามปริมาณที่กำหนดครับจึงอาจทำให้เธอนั้นมีอาการประสาทหลอนและก็ขึ้นไปหลบในแท้งน้ำก็เป็นได้นะครับส่วนสถานที่ก็คือโรงแรมเซซิลเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของมหานครลอสแอนเจลิสโรงแรมเซซิลก็ถือว่ากำเนิดขึ้นมาด้วยทุนสร้างมหาศาลเกิดที่ทำเลใจกลางเมืองใกล้สถานีรถไฟด้วยนะครับประกอบการที่มีห้องพักมากกว่า เจ็ดร้อย ห้องก็เลยทำให้โรงแรมเซซิลเนี่ยเป็นหมุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวครับ ยุคทองของโรงแรมเซซิลก็ถึงจุดสิ้นสุดนะฮะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ผู้คนหลายล้านคนต้องตกงาน หนทางเอาตัวรอดของโรงแรมเซซิลจึงเปลี่ยนไปเป็นที่พักระยะยาวสำหรับคนรายได้ต่ำครับ และด้วยราคาแสนถูกนะฮะเพียงแค่ สองถึงสาม ดอลลาร์เท่านั้น จึงทำให้ดึงดูดมุมมืดและคนที่เรียกว่าเดนสังคมเนี่ยมารวมตัวกันจนไม่อาจควบคุมได้ และในปัจจุบันนี้นะฮะโรงแรมเซซิลเนี่ยก็ทำการบูรณะเปลี่ยนเจ้าของบ่อยครั้งจนมีสภาพดี แต่ก็ยังถือว่าเป็นโรงแรมที่มีเสน่ห์ในแง่ความมืดมน ชวนหลงไหลให้ใครหลายคนที่ชอบเรื่องราวทางนี้ไปพักเช่นเดิมครับ Crime Scene The Times Square Killer ฆาตกร Times Square ก็ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซีรีส์เล่าเรื่องราวของการถูกฆาตกรรมของหญิงสาวกลางคืนในย่าน Times Square หลายคนในช่วงยุคปี หกสิบ ถึง แปดสิบ ซึ่งต่อมานะฮะก็สามารถจับฆาตกรได้ก็คือริชาร์ด คอตติงแฮม โดยสรุปคดีว่าเขาเนี่ยได้ก่อเหตุฆาตกรรมอย่างน้อย สิบเอ็ด คน แต่ตัวเขาเองนะฮะอ้างว่ากระทำการฆาตกรรมไปแล้ว แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย คนนะครับ ย่าน Times Square โดยเฉพาะถนนที่ สี่สิบสอง นะฮะ ก่อนหน้านี้ในช่วงยุค เจ็ดสิบ ก็เป็นแหล่งยอดนิยมของอุตสาหกรรมทางเพศครับ รวมถึงโรงภาพยนตร์ที่ฉายหนังผู้ใหญ่ มีการแสดงโชว์นะฮะ และการแสดงสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ เป็นศูนย์รวมของผู้หญิงที่ทำงานในแบบกลางคืนผิดกฎหมายมากมาย สถานบริการส่วนใหญ่ก็ดำเนินการโดยกลุ่มคนร้ายครับ และก็เต็มไปด้วยความไม่ปลอดภัย ความรุนแรง และการหายตัวไปบ่อยครั้งของหญิงสาวที่ทำงานในย่านนี้นะครับปัจจุบันนะฮะบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างดิสนีย์เนี่ยได้เข้ามาซื้อธุรกิจในย่านนี้ไปเป็นของตัวเองและก็พัฒนาให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยและสามารถเดินท่องเที่ยวได้โดยที่ไม่ได้เกิดความหวาดกลัวเหมือนในยุคก่อนอีกแล้วนะครับ Crime Scene The Texas Killing Field ทุ่งสังหารแห่งเท็กซัสฉายในปี สองพันยี่สิบสอง ครับเล่าเรื่องราวของการฆาตกรรมที่ยังไม่สามารถคลี่คลายของผู้หญิง สี่ คนและอีกหลายคนนะฮะที่ระบุตัวตนไม่ได้ และถึงแม้ว่าหลายคดีนั้นจะมีรูปการที่มีความเชื่อมโยงกัน หรือแม้ว่าเบาะแสนั้นจะชี้ไปยังใครคนใดคนหนึ่งก็ตามนะครับ แต่ทางตำรวจเนี่ยก็ยังไม่สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุตัวจริงๆได้เลยจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ Texas Killing Field นะฮะก็เป็นพื้นที่รกร้างทอดยาวไปไกลจากถนนระหว่างรัฐครับ ระหว่างฮูสตันและกันเวสตันในรัฐเท็กซัสครับ ชื่อว่า ไอ สี่สิบห้า และพื้นที่ส่วนใหญ่นะฮะอยู่ในเมืองลีซิตี้เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำมีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า เอเคอร์ และครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นแหล่งน้ำมันดิบด้วยครับ นับตั้งแต่ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะก็มีการค้นพบศพในบริเวณนี้อย่างน้อย สามสิบ ศพครับและยังมีเด็กสาวอีกหลายรายนะฮะที่ยังคงสูญหายไปจากบริเวณนี้ด้วยเหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยมีอายุประมาณ สิบสองถึงยี่สิบห้า ปีบางคนก็มีลักษณะทางกายภาพที่คล้ายคลึงกันนะฮะเช่นทรงผมเนี่ยคล้ายกันคดีฆาตกรรมส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้รับการคลี่คลายครับ พื้นที่นี้นะฮะได้รับการตั้งฉายาว่าเป็น Texas Killing Field ก็เพราะว่าหลังจากมีการค้นพบศพของหญิงสาว สี่ คนนะฮะที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เหยื่อเหล่านี้และครอบครัวของพวกเขาก็เป็นจุดสนใจของสารคดีชุดนี้ครับ Crime Scene Berlin Nightlife Kille ฆาตกรราตรีแห่งเบอร์ลินฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ได้เล่าเรื่องราวของฆาตกรที่ได้รับการขนานนามว่าฆาตกรห้องมืด เพราะเขาเนี่ยก่อเหตุฆาตกรรมโดยการวางยาในห้องมืดของผับในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะครับ จากการสอบสวนก็พบว่ามีชาย สาม คนนะฮะถูกวางยาด้วย จี เอช บี และมักถูกขโมยโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์และเสื้อผ้าด้วยครับต่อมาตำรวจก็สามารถระบุตัวฆาตกรได้ ซึ่งเขานะฮะหาเหยื่อทางอินเทอร์เน็ตในเว็บหาคู่เนี่ยแหละนะครับ ซึ่งนามแฝงนั้นนะฮะชื่อว่าเดิร์กพี ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาคือครูฝึกหัดที่โรงเรียนมัธยมในเมืองบันเดนบรุก และต่อมาก็ผันเป็นอาชีพพยาบาลครับ เขาจึงสามารถหาสาร จี เอช บี ได้ไม่ยากนะครับ ตำรวจนะฮะสรุปแรงจูงใจว่าเป็นเพราะความโลภและความอยากได้เท่านั้น ซึ่งก็มีเหยื่อในคดีนี้ถึง สี่ คนครับสำหรับมหานครเบอร์ลินเยอรมนีก็มีความสำคัญต่อสารคดีอาชญากรรมเรื่องนี้นะฮะก็เพราะว่ามันคือเมืองแห่งค่ำคืนที่เต็มไปด้วยสีสันแหล่งบันเทิงเริงรมย์เสียงเพลงที่ไม่เคยเงียบปาร์ตี้สุดเหวี่ยงและก็เป็นที่สำหรับการปลดปล่อยของกลุ่มชาว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ซึ่งถ้าใครก็ตามนะฮะอยากหาความสุขแบบไร้ขีดจำกัดก็มีแต่กรุงเบอร์ลินเท่านั้นที่สามารถตอบสนองได้ครับเพราะคลับในเบอร์ลินหลายแห่งนะฮะเสนอให้ชาว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส เนี่ยเข้าถึงห้องมืดได้อย่างไม่จำกัดซึ่งเป็นสถานที่ที่ปลดปล่อยสำหรับการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตนกับคนแปลกหน้านะฮะและนี่ก็คือสวรรค์หรือแหล่งปลดปล่อยอันเป็นที่เฉพาะโดยแท้จริงจนมีคำกล่าวที่ว่าอะไรก็ตามที่เบอร์ลินทำได้ก็จะมีแต่เบอร์ลินเท่านั้นที่ทำได้ ดังนั้นถ้าหากใครนะฮะชื่นชอบการชมสารคดีอาชญากรรมเป็นทุนอยู่แล้วรับรองว่าสารคดีชุด Crime Scene จะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพราะมันครบรสการเล่าเรื่องราวในเชิงสารคดีอาชญากรรมอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเบาะแสการสืบสวนสอบสวนเรื่องราวชีวิตของฆาตกรเรื่องราวของเหยื่อหรือแม้แต่สถานที่ที่มันเกี่ยวข้องนะฮะไหนจะเป็นการจำลองภาพจำลองเหตุการณ์หรือการสัมภาษณ์ผู้คนที่เกี่ยวข้องพูดได้คำเดียวนะครับว่าครบถ้วนกระบวนความในการดูสารคดีอาชญากรรมและเชื่อว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ สามารถรับชมซีรีส์สารคดีชุด Crime Scene ได้ทาง Netflix เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลารับชมนะฮะ ทางช่อง Super Review ของเราเนี่ยก็ทำคลิปสรุปสารคดีอันเนี้ยเอาไว้ครบทั้งสี่เรื่องแล้วนะครับ ก็สามารถไปกดดูในช่องของเรานะครับ และเราก็จะทำลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ หากคุณชอบการนำเสนอและการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ